ท่านท่านต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าได้ช่วยเหลือประชาชน แล้วทำตัวเป็นกลาง แต่มันมีประเด็นเรื่องของสื่อสารโทรคมนาคม ที่ท่านดูเหมือนว่าท่านจะไม่เป็นกลาง มันมีบริษัทโทรคมนาคม บริษัทที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สองแล้วก็ใหญ่ที่สามผมไม่ผมไม่ระบุชื่อ บริษัทที่สองควบรวมกับบริษัทที่สามเพื่อสู้กับบริษัทที่หนึ่ง อันนี้ในความเห็นต่างของประชาชน ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่ง เขาเห็นว่าอย่างนี้แหละเป็นธรรม มุมเนี้ยมันจึงดูเหมือนกับทางสภาองค์กรผู้บริโภคไปยืนข้างข้างใดข้างหนึ่ง เพียงแต่ว่าผมอยากให้ท่านยืนอยู่ตรงกลาง อันนี้คือเป็นเป็นประเด็นที่ผมฝากไว้เพราะว่าผมกลัวว่าท่านจะถูกผลักหรือเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ผมอยากให้สภาองค์กรผู้บริโภคได้รับความเชื่อถือจากประชาชน อันนี้คือเจตนาที่บริสุทธิ์ที่ต้องการให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็คือฝากเอาไว้ด้วยไม่ต้องการคำตอบขอบคุณครับ